นี่มันรถ touring นะครับ โอ้โห เดี๋ยวลองลอง speed ดู โอ้โห โคตรแรงอ่ะ มาเร็วมาก torque โอ้โห แบบดึงเลยอ่ะ คือไฮไลท์ของมันเลยคือมันไม่ร้อนนะครับ
เอาละครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ศูนย์ดูคาติที่สาขาร่มเกล้านะครับ วันนี้เป็นวันที่หนึ่งเลยที่แบบว่าเปิดใหม่เลยนะฮะ ข้างหลังของเรานะครับ ก็เป็นเจ้ารถ Multistrada V4 นะครับ ที่เปลี่ยนโฉมมาใหม่และอัดแน่นมาด้วยเทคโนโลยี เดี๋ยววันนี้ผมจะพามา test รถกัน แล้วก็มาดูบรรยากาศของศูนย์ที่นี่กันนะครับ ที่เขาเพิ่งเปลี่ยนถ่ายเจ้าของเนี่ยมาดูกันว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้ารถ Multistrada V4S ข้างหลังตรงนี้เนี่ย จะซื้อดีไหม คุ้มค่ากับการเสียเงินไหม ราคารถเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านสองแสนกลางๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเจ้า Multistrada V4 เป็นยังไง ไป
เอาละครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดู feeling การขับขี่ของเจ้า Multistrada V โฟร์ เอส กันนะฮะ วันนี้ได้รับเกียรติจาก Ducati Thailand นะฮะ test เป็นคนแรกในประเทศไทยเลย เออ โอ้โห คอมก็โอเคแล้ว น้ำหนักรถนะครับ ไม่หนักเลย แล้วก็รถไม่สูงนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน โอ้โห โอ้โห คือ ต้องบอกไว้ก่อนว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็น V4 นะครับ เครื่อง V4 สี่สูบแล้ว แต่ความพิเศษของมันเลยก็คือไม่ร้อนขานะ ไม่ร้อนขาตรงนี้เลย ปกติสายดูคาติจะรู้กันแล้วว่าตรงเนี้ย แม่งร้อนอยู่แล้ว โอ้โห ไปแล้ว อันนี้เราอยู่ในโหมด Touring นะครับ โอเค โอเค เฮ้ยมีระบบ ตัวเบรกโฮด้วยนะครับ ตัวนี้ดีมากไปเดี๋ยวเราไปดูกัน ไป โอ้ย โอ้โหมี quick shift ด้วย บอกเลยว่าเจ๋งว่ะ รู้สึกว่าโอเคเลยอะ ช่วงล่างโอเคเลย โอ้โห ขนาดอยู่ในโหมด touring บอกเลยว่าโคตรแรงอ่ะ เจ้า Multistrada V4 เนี่ยเหมือนว่าได้ ปรับปรับเรื่องของ aerodynamic แล้วก็ลมร้อนที่มันจะเป่าขานะ ปกติถ้าเกิดรุ่นก่อนๆเนี่ยคือ ลมร้อนอ่ะมันจะเป่าขาเลย แต่ด้วยแบบว่าตัวนี้มันปรับเปลี่ยนมาแล้วนะ คือบอกเลยว่า การเข้าโค้งโอเค โอ้โห ช่วงล่างนุ่มบอกเลย บอกเลยว่านุ่มมาก นุ่มมากๆ ใช้คำนี้ดีกว่าว่านุ่มมากๆ ลองเปลี่ยนโหมดดู โหมดสปอร์ต ดูกันว่าหลายคนว่าโหมดสปอร์ตจะเป็นยังไง เนี่ยสังเกตเลยว่าเวลาขับมาเนี่ย aerodynamic มันจะมาทางนี้นะ ลมมันจะเข้าทางนี้ มันจะเป็นลมเย็นที่มันตีขาเรา ลมร้อนมันก็จะออกตรงนี้ นี่ มันจะออกข้างๆอย่างนี้ปึ๊บ โอ้โห คือถ้าทางการขับขี่โอเค ตรงนี้อีกจุดหนึ่งเลยที่แบบว่าแม่งเจ๋งมากๆ นั่นก็คือ นี่เราขึ้นนี้ปุ๊บ เวลาเราขับขี่นะครับ เราไม่ต้องแบบหนีบอย่างนี้เลย ไม่เหมือนรุ่นเก่านี่ ลงอย่างนี้ โอ้โห สะดวกมากๆนะครับ ฟีเจอร์การใช้งานมาเยอะมากๆครับ โดยเฉพาะ quick shift มาบอกเลยว่า smooth มากๆ นี่ ระบบทำงานนะครับ เป็นเอ่อตัว เขาเรียกว่า blind blind detection นะครับ เป็นเหมือนว่ามันจะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับในเรื่องของมุมอับของเรานะ มีรถขับมาแบบว่าแซงเราปุ๊บอย่างเงี้ย เนี่ยไฟเนี่ยมันจะขึ้นโชว์เลย โอ้โห ดูดิ ขึ้นมาอย่างเงี้ย คือเครื่อง smooth มากๆอ่ะเพื่อนๆเอาแล้วไง เสียตังค์แน่เลย ดูคาติสนุกอยู่แล้ว บอกเลยช่วงล่างดีมากๆ โอเค เราอย่าไปเทียบ จี เอส นะ แต่ถามว่าสู้ได้ไหม ผมว่าสูสีดีกว่า จี เอส เขาก็มีดีอีกแบบหนึ่ง ดูคาติก็มีดีอีกแบบหนึ่งนะ เดี๋ยวเรากลับมาอยู่ในโหมดเอ่อ touring ขนาดอยู่ในโหมด touring ก็ยังแรงเลยอะ Ducati บอกแล้วว่ามันอัดแน่นมาด้วยเทคโนโลยีจริงๆ คือช่วงล่างอะหนึบมากๆ เดี๋ยวผมลองปรับไอ้นี่ดูโช้ค นะครับ เรามาปรับอยู่ในแบบว่าขับคนเดียว ดู ดูว่าโช้คมันจะปรับเป็นยังไง นี่ลองงี้เลย ปึ๊บ โอ้โห โอเคเลย ปกติถ้าเกิดฮาร์เลย์นี่ก็คือจะสั่นเป็นเจ้าเข้าแล้ว แต่นี้โอ้บอกเลยว่าโอเค เยี่ยมยอดมากๆนะครับ ทางนี้นั้นต้องขอขอบคุณนะครับ คุณแบงค์นะครับ เซลล์ที่ใจดีนะฮะที่ให้โอกาสเราแล้วก็ขอบคุณ Ducati Thailand มากๆนะครับที่ให้โอกาสเราในการ เอาเจ้าตัว Multistrada V4 นี้มาให้ผม test นะครับ ในช่อง MotorGo นะฮะท่าทางการขับขี่นะครับ ก็คือมันจะงุ้มตัวไปข้างหน้าแล้วก็ เนี่ยบอกตรงไม่ร้อนเลย คือไฮไลท์ของมันเลยคือมันไม่ร้อนนะครับ ปกติคือเนี่ยมันต้องร้อนแล้ว เดี๋ยวลองลอง speed ดู โอ้โห โอ้โห โคตรแรงอ่ะ มาเร็วมาก torque โอ้โห แบบดึงเลยอ่ะ เหลือๆผมว่าความเร็วเนี่ย ขนาดอยู่ในโหมด touring นะ คือ torque มาจัดมากอ่ะ แรงบิดดีมากๆอ่ะ กระชากเลยอ่ะ โอ้โห อะไรกันเนี่ย นี่มันรถ touring นะครับ โอ้โห โคตรสุด ช่วงล่างโอเค ไม่แข็งไม่กระด้างเลยอ่ะ คือ เราลืมภาพจำ ความเป็นดูคาติในรุ่นก่อนๆเลยในรุ่นแบบ Multistrada รุ่นก่อนๆที่บอกว่า เฮ้ย แม่งร้อนอย่างงู้นอย่างนี้ พอร้อนแล้วเดี๋ยวเกียร์แข็งหรือว่าช่วงล่างแม่งก็งั้นๆน่ะ ไม่ได้ดีอะไรสักเท่าไหร่ คุณต้องลบ ภาพจำนั้นออกไปเลยนะ บอกเลยตัวนี้โคตรเจ๋งเราลองเปิด Adaptive Cruise Control ดูดูดิ คือขับอย่างเดียว ไปอย่างเดียว เว้นข้างหน้าให้ ขับอย่างเดียวอ่ะ สบายๆ คือเหมาะกับการเดินทางจริงๆ ขนาดแท้เลยดูดิ ไปเรื่อยๆ เจอข้างหน้าเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวมันก็จะเบรกให้ เหมือนรถยนต์นะเอาง่ายๆ เหมือนคุณขับรถยนต์อ่ะ <laughs> แต่เราขับช้า รถแซงเจอแซงนะฮะ โอ้ นุ่ม นุ่มจ้ะ นุ่ม นุ่มจ้ะ ก็คือนุ่มจ้ะ โอ้ย ดูดู โอ้โห ดูดิ โคตรนุ่ม บอกเลย ผมบอกเลยถามว่าคุ้มค่าไหม ถ้าเกิดให้เลือกระหว่าง จี เอส กับ Multistrada นะ เลือกอะไรไม่บอก ไม่บอกดีกว่า เดี๋ยวมาดูมาลุ้นกัน ถ้าเป็นเพื่อนล่ะ จะเลือกคันไหน คือด้วยขนาดตัวรถที่มันไม่ใหญ่อ่ะ แล้วแบบทำให้เวลาเราขับขี่ทางไกลๆมันมันไม่เหนื่อยอ่ะ เพราะว่าน้ำหนักรถมัน สำหรับตัวผมนะ เบามากนะ เบาจริงๆนะ หรือว่าผมอาจจะชินกับเจ้าเอ่อรถไกด์มาหรือเปล่าไม่ชัวร์นะ อีกไฮไลท์หนึ่งนะ คือว่าเจ้าตัวเนี้ยคือมันมีมันสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันของ Ducati ได้นะ แล้วก็เวลาเราเปิดเอ่อพวกเส้นทางพวกแผนที่เนี่ย มันก็จะลิงก์ให้กับเข้าตัวหน้าจอของเราเลยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราปรับโหมด Enduro เนี่ยปุ๊บ เราสามารถดึงหน้าจอตรงเนี้ยขึ้นมาอีก step หนึ่งได้นะ โคตรเจ๋งอ่ะ คลัตช์แทบไม่ต้องกำอ่ะ คือ quickshift บอกเลยว่า smooth โคตรโคตร แม่งรถอะไรวันนี้แม่เจ้า โอ้โห คือเวลาคุณออกทริปไกลแล้วจังหวะเร่งแซงเนี่ยคุณมั่นใจได้เลยว่า Ducati เนี่ย กินขาด เดี๋ยวลงปุ๊บ เนี่ย โอ้โห เลื่อนลงได้อย่างง่ายดายสบายปือปรือคอเกียร์ว่าง ดูดิ ใช้ได้ปะเฮ้ย ยังได้อยู่ โอเค ดูดิ ไม่หนัก รถไม่หนักเลย ช่วงล่างนิ่มมาก เอาละเพื่อนๆ ผมถึงเวลาที่หนักใจอีกแล้ว <sighs> ไม่ชอบเลย อารมณ์นี้บล็อกเครื่องตัวนี้มันทำออกมาเหมือนพวก Panigale V4 นะครับ คือมันเป็นสี่สูบก็จริง แต่คือเวลาเราจอดเงี้ยปุ๊บ มันจะมีสองสูบที่มันอยู่ใกล้ๆเราเนี่ยมันจะไม่ทำงานนะครับ ทางนี้แหละ ใช่วะ เออ ใช่แหละ โอ้ กลับถูกด้วยเว้ย โอ้ สุดยอด โอ้โห โอ้เจ๋งว่ะ
Smooth ไหมพี่ smooth มากพี่
มากมาก
มันจะมันมันไม่ค่อยก้าวร้าวเหมือนเมื่อก่อน
ไม่ก้าวร้าวแต่อยากให้มันก้าวร้าวก็ได้อ่ะ
ได้ครับได้
โอ้โห คือเมื่อกี้ลองเปิดปุ๊บ โอ้โห มันกระชากเลยนะ สุดยอดมาก แป๊บเดียวขึ้นร้อยหกร้อยเจ็ดเลยอ่ะ หนักใจอีกแล้ว จองเท่าไหร่ครับ
เห็นสายหน้าเลย ไม่
ไม่ครับ ไม่
ไม่
ไม่ไม่เหลือ
มันเป็นยังไงอะอารมณ์มันเป็นยังไง
คือจัง คือเอาไงเอาง่ายๆพี่ต้องลบภาพจำของ Ducati Multistrada รุ่นเก่าๆไปเลย ความร้อนไม่มีเลย สอง ในเรื่องของช่วงล่างนุ่มมากๆ
กลายเป็น จี เอส ผสมมันติ
ความแรงนี่เราไม่พูดถึงอยู่แล้ว
อืม
คือแม่งแรงอยู่แล้ว จุดเด่นฟีเจอร์เด่นที่ที่ผมชอบมากๆ ก็คือเจ้าตัวเนี้ย เซ็นเซอร์ตัวเนี้ย เวลาพี่กด Cruise Control ใช่ป่ะ ตัวเนี้ยมันจะเว้นระยะห่างคันข้างหน้า
ก็คือถ้าเกิดใกล้กับรถข้างหน้ามันจะหยุดให้อืม
เนี่ยชอบตรงเนี้ยแล้วคือพี่ขับไปไกลๆอ่ะ บอกเลยว่าโคตรสบาย อีกจุดหนึ่งพี่ เวลาพี่แบบว่าอยากจะเอาผลักขึ้นผลักลงนะแค่เนี้ย
เออ เอาขึ้นง่ายมากเลยนะของพี่โอต้องต้องต้องล็อก
ใช่ คือพี่ต้อง ต้องใช้แรง
อืม
เนี่ย ดูดิ
สำหรับตัวนี้เขาพัฒนานะเอาขึ้นง่ายมาก
ใช่ใช่ตัวเซ็นเซอร์ที่เอาไฟขึ้นตรงเนี้ย มันทำงานที่แบบ sensitive มากนะ เร็วมาก
ก็คือถ้าเกิดว่ามีรถอยู่ในมุมอับ
มุมอับ
เซ็นเซอร์ก็จะขึ้นเลยเตือนเลยเหมือนกับรถยนต์
ใช่ อยู่ฝั่งขวาขึ้นฝั่งขวา อยู่ฝั่งซ้ายขึ้นฝั่งซ้าย
อ่า
อยู่ตรงกลางมันขึ้นสองอันเลย
<laughs> ขึ้นสองอันเลย
ใช่ยืนขึ้นสองอันเลยแล้วแบบมันขึ้นแบบขึ้นค้างเลยนะ
ง่ายๆก็คือเป็น fully technology
อัดแน่นมากๆคือมีอะไร
ในรถคันนี้เลย
ยัดใส่มาเลย และไม่เหลือครับ
อ่า
จอง
ไม่เหลือ
ไม่เหลือจอง
สุดท้ายก็จองขับคนแรกวันแรกแล้วก็จองคนแรกด้วย
จอง จองคนแรกไหมไม่รู้นะ
พี่เขาบอกจองคนแรก
คนแรกเหรอ ใช่เหรอ
คนแรกใช่ไหมครับอ่าจองคนแรกเลย
ผมชอบเทคโนโลยีอยู่แล้ว ไม่ได้มีตังค์ขนาดนั้น แต่เราแบบว่ามีกำลัง
มันเป็นความชอบเอาอย่างนี้ดีกว่า
ความชอบ ซื้อด้วยอารมณ์ล้วนๆ
เออ <laughs> ซื้อด้วยอารมณ์ล้วนๆขับปุ๊บซื้อเลยเพราะตอนแรกตั้งใจแค่มารีวิว
มารีวิวมาดูเฉยๆไม่ได้อยากจะเสียตังค์
อ่ามารีวิว อืม
อยากให้พี่หมอลองมาก <laughs> จะได้มีเพื่อนขับเลย
ถ้าลองก็คงไม่ได้ขับ
แต่เขาจีเอสไปไกลแล้ว
จี เอสแล้วแหละ
ซื้อมานะ ขับอยู่ครั้งเดียวที่เหลือเอาไปแต่งยกไปแต่ง เดี๋ยวผมเห็นในเฟซอีกแล้ว พี่มอสเพิ่งเอารถไปทำอะไรอีกวะเนี่ย <laughs> แต่งไม่รู้จะแต่งอะไรแล้วโทรเทคทั้งคันใช่
ใส่ทุกรูไงโซโลเทคทั้งคัน
เดี๋ยวนี้ผมมาเดี๋ยวผมก็กะว่าหนึ่งล้อผมจะเปลี่ยนล้อ
อ่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนล้อเป็นล้อซี่ลวดเปลี่ยนยางใหม่
เป็นล้อซี่ลวด ยางใหม่
เป็น Scorpion Tail
Scorpion Tail แล้วก็ปิ๊บอลูมิเนียม
อ่าแล้วก็ใส่ใส่พวกอุปกรณ์การ
สามใบ crash bar
crash bar แค่นี้ก็ก็ก็เยอะแล้วนะ
ใช่ จบแล้วนะ
ก็จบแล้วนะสำหรับคันนี้
แล้วก็ท่อท่ออีกอีกอันนึงจบแล้ว ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้ว
อืมเขาให้เบรก Brembo มาด้วยนี่ใช่ไหมเบรก Brembo
ใช่ ลบ Brembo
จานเป็น floating มา
เบรกนี่คือ Brembo นี่คือคุณมั่นใจเวลาแบบขับมาเร็วๆอ่ะยังไงก็อยู่
เป็นไงเมื่อกี้เบรก
เบรกดีมากๆ มันไม่เหมือนกับเราขับฮาร์เลย์อ่ะ
ฮาร์เลย์ต้องเว้นระยะห่าง
เว้นระยะห่าง
ในการในการเบรกนิดนึงเพราะเขามีระยะของเขา
ต้องกะระยะ ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกเนี้ยอย่าง จี เอส หรือว่า Multi คันเนี้ยก็คือกดปุ๊บหยุดเลย
โช้คจมเลยอ่ะ
อืม
แล้วก็เมื่อกี้ขับตรงขึ้นสะพานมันจะเป็นทางแบบขรุขระใช่ไหมลองแล้ว นิ่งเลย นิ่งมาก
ก็เดี๋ยวคงจะได้
เห็นเร็วๆนี้
นกยักษ์คันนี้ไปออกทริปกับ MotorGo
โอเค มาเจอกับพี่มอส จี เอส
แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะไปลุยที่ไหนกันบ้าง
ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ แล้วก็
แล้วเดี๋ยวไปดูพี่เพชรเสียตัว
เอ้ย ไม่ใช่เสียตัวเสียตังค์
<laughs> ไม่ใช่ เสียตังค์
กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับ ในช่อง Motor Go ครับแล้วเจอกันกับทริปถัดไป
มอเตอร์โกนะครับ
สวัสดีครับ